เราเก็บผู้ชมตั้งแต่ journey ของเขาตั้งแต่เขาเกิดเลย
ครับ
ยันไปจนถึงเขาตายเนี่ยเรามีของที่ครอบคลุมหรือยัง นะครับในช่วงทุก range ของอายุอ่ะ ไม่ได้หมายความว่าต้องเป็นสื่อปลอดภัยสร้างสรรค์ขออภัยนะครับคอนเทนต์สำหรับเด็กไม่ใช่สื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์นะครับบางทีมันอาจจะไม่สร้างสรรค์ก็ได้แต่มันมีสิ่งที่ทำให้เกิดตลาดเกิด ผู้ชมสร้างผู้ชม การสร้างผู้ชมทำให้เกิดตลาดทำให้เกิดตลาดทำให้มีผู้เล่นเข้ามาและผู้ลงทุนเข้ามามากขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันมีสื่อ มีกลไกอื่นๆที่จะมาดึงคนออกจากอุตสาหกรรมนี้คนผู้ชมนะฮะออกจากอุตสาหกรรมนี้มากขึ้นเราก็ต้องพยายามที่จะสร้างฐานผู้ชมในทุกๆช่วงอายุไปครับแล้วเขาจะได้โตไปกับการได้เสพความหลากหลายได้มีศิลปะวิจักรได้มี ความรู้สึกว่า ภาพยนตร์ละครซีรีส์สารคดีและแอนิเมชันนั้น มันมีความเชื่อมโยงกับตัวเขาตั้งแต่วัยเด็กครับซึ่งปัจจุบันนี้มันขาดหายไประดับหนึ่งเลย